อะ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 ข้าวเหนียวสองดังเป็นยังไงน้อ
อ่ะมาดูกัน แผ่นเจ้าแผ่นเนี่ยครับ กินเหมือนข้าวตังครับข้าวดังข้าวตัง ข้าวก้นหม้อครับ แต่ว่า เขานิยม กินกันที่นครเนาะ ก็กินกับเขาเรียกอะไร กินกับกาแฟตอนเช้า ก็เหมือนขนมแครกเกอร์หรือขนม ทานเล่นนะครับ แต่มันเป็น ข้าวเหนียวมูล อร่อย เคี้ยวเพลินๆนุ่มๆกรอบๆ อร่อย
เอ้าลืมเอามะนาวมา
เพื่อนๆท่านผู้ชมครับ วันนี้พามาดูข้าวเหนียว ที่ไม่เหมือนใครและผมเพิ่งเห็นเนาะแต่ว่าเขาก็ขายดีเนาะ นี่เขาเรียกข้าวเหนียวใช่ไหมเดี๋ยวลงไป
นี่เดี๋ยวอันนี้
ได้ครับ
เอาเดี๋ยวรอเนื้อนะก็ได้
โหลดแป๊บเลยครับ
ก็ได้
จอบปั่นปลือมันปั่นปลือ
ฮะ
มันปั่นปลือมันร้อยปั่นปลือ
ครับ
ฮะ
กิน
บอกกันไม่เคยกินกัน
ร้อยร้อยร้อยดีมันกรอบ
อ่า
ก็กินมันดังเก้านะ
อ่า
คุณเอง
มันเหมือนกับเหนียวหมูนะครับผม ใส่หัวกะทิ ใส่หัวกะทิใส่น้ำตาลใส่เกลือมันจะออกหวานหวานมันมันเค็มเค็มเนี่ย อีกเนี่ยเหนียวม่วงได้เป็นไรครับเหมือนกันครับผม ผมนี่ส่วนมากมันจะอยู่โซน นครครับผมเที่ยวนาครกับนุ่มนาครครับ
อันนี้เราขายที่ไหนบ้าง
นี่ผมขายอยู่ที่นี่แล้วก็ไปลาดนัดเกาะมีครับ
ก็มี
ครับซึ่งก็ ละโนด
อ่ามีเบอร์ติดต่อไหม
มีครับ
ใส่ไปเลย
0980562520ครับผม
อืม
นัดเจ้าจะใกล้ดีว่าครับผมนัดเจ้าครับจะใกล้ดีครับนัดเจ้าบอกคนก็จะเอาไปกินกับกาแฟได้เป็นนั้นครับ
อ๋อ ซึ่งไอ้นี่ก็เราใช้อะไรมั่งใน
ใส่หัวกะทิ
ไหนลองเปิดดิ
ครับผม
อ่าอ๋อ
ครับ
แต่เหมือนเหนียวล็อบอะนะ
ครับผมเหมือนกันครับ
อ่าเหมือนกันเลย
ครับ เนี่ยต้องดังร้านคุณปอเลี้ยงเดียวกับผมขายอยู่ตามตลาดนัดตัวไปครับมีร้านนัดตรงไหนก็ไปขายตรงนั้น
ท่านผู้ชมครับข้าวเหนียวสองดังอย่างที่เห็นนะครับเจอที่ไหนก็อย่าลืมไปสนับสนุนกันแล้วก็ channel ร้านอาหารยกนิ้วจะพาท่านผู้ชมไปชมอะไรต่อติดตามนะครับ